เขาก็จะมีห้องจัดแสดงที่ชื่อว่าศรีทวารวตีสวรปุญญะ เป็นข้อความจารึกบนเหรียญเงิน ซึ่งขุดพบที่นี่นะครับ มีคนแปลหลายยุคหลายสมัยมากเลย ในที่สุดปัจจุบันนี้แปลว่าการบุญแห่งพระเจ้าศรีทวารวดีนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่มีความสำคัญเดี๋ยวเราจะไปเห็น ตอนนี้พาท่านผู้ชมเดินไหลไปตามห้องจัดแสดงก่อน
ปฐมบทแห่งประวัติศาสตร์ไทย
ห้องโถงแรกเลยนะครับ เป็นห้องจัดแสดงวีดิทัศน์สั้นๆประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะครับ ก็จะเล่าเรื่องศรีทวารวตีสวรปุญญาการบุญการต่างๆนะครับ มีรูปมีอะไรต่างๆ เป็นการบทบรรยายสรุปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ มาชมต่อเลยนะครับ มาถึงเลยห้องจัดแสดงแรกของเขาก็จะบอกว่าเมืองโบราณอู่ทอง ศูนย์กลางเริ่มแรกของวัฒนธรรมทวารวดี จุดเชื่อมโยงเส้นทางการค้าโลกในดินแดนสุวรรณภูมินะครับ นี่สำคัญมาก และจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ มหัศจรรย์กระดานเนี่ยคนไทยไม่ชอบอ่านหนังสือ แต่ว่าเราควรจะต้องอ่านหนังสือ เพราะเราจะพูดว่า อาณาจักรวัฒนธรรมทวารวดี วัฒนธรรมทวารวดีเนี่ยนะครับ เราเจอมาหลายแหล่งหลายที่นะครับ แล้วเราก็จะมีทวารวดีเนี่ยในยุคสมัยต่างๆกันเนี่ยนะครับ แล้วก็นี่ เปิดพระพุทธรูปที่พบจากเจดีย์หมายเลข สิบสาม ก็มีนะครับ ไล่มาเรื่อยๆ เราจะเทียบเคียงให้เห็นเลยนะครับว่า ล่างสุดคือทวารวดีบ้านเรา ขึ้นไปอาณาจักรโรมันนะครับ ในยุคเดียวกันอาณาจักรโรมันเกิดอะไรขึ้น อาณาจักรเปอร์เซียก็คือปัจจุบันคือประเทศอิหร่านเกิดอะไรขึ้น อาระเบียคือ ยุคในกลุ่มอาหรับนะครับเกิดอะไรขึ้น ในประเทศอินเดียซึ่งเป็นแม่บทให้กับทวารวดีในบ้านเราเกิดอะไรขึ้น และในประเทศจีนเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ ไทม์ไลน์อันนี้นะครับ ประเสริฐที่สุดนะอยากจะบอกสำหรับคนที่สนใจประวัติศาสตร์สำหรับคนที่สนใจในเรื่องของการศึกษาโบราณคดีและประวัติศาสตร์ทั้งหมดควรจะมาลอกเก็บเอาไว้เลย เพราะว่า มันไม่มีใครมานั่งทำแบบนี้ให้เราเลย ในชั้นเรียนเราก็จะไม่ได้เจอเจอกับไทม์ไลน์แบบนี้นะครับไทม์ไลน์แบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้องนั่งทำจริงๆ นั่งทำเองนะครับ เราย่อเวลาเป็นเดือนๆมาอยู่ที่จะต้องใช้เวลาค้นคว้ามาอยู่บนกระดานนี้ อยากให้นักเรียนคนไทยที่สนใจมาดูนะครับ